อันนี้ขณะนี้นะ ช่าง โกโก้ สวัสดีครับโกโก้
สวัสดีครับ
สาธุอันนี้เอารายการหน่อยนะ ตอนนี้อยู่ทางทิศใต้เนาะทางทิศใต้ นี่เป็นซุ้มสุดท้ายแล้วเนาะซุ้มสุดท้ายแล้วที่ทำนะครับ ช่องบานประตู หน้าต่างนะครับ นะซึ่ง ยกแผ่นหินใหญ่มากนะครับเอามาเชื่อมกับของเดิมนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่ได้ปูหินนะครับเสร็จจากนี้เมื่อไหร่ก็จะได้ปูหินกัน ตอนนี้ก็คิดว่า อีกเร็ววันโกประมาณสักกี่อาทิตย์เสร็จเอ่ย
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณ1อาทิตย์อ๋อนะครับนี่จะได้เห็นนะ ครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะเดี๋ยวจะละ ให้เป็นข่าวให้ญาติโยมได้โมทนาบุญด้วยได้บุญได้กุศลนะครับ นี่นะครับ ซุ้ม อยู่ทางทิศใต้นะครับอยู่ทางทิศใต้ ครับนี่เป็นช่องประตูอยู่ทางทิศใต้นะครับ ทิศใต้มี3ช่องนะครับ ก็คือตรงไปทางทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตก ประตูนี้อยู่ทางทิศตะวันตกที่เห็นอยู่นะครับนี่ส่วนทิศ ใต้อยู่ฝั่งนี้นะครับเตรียมรถเข็นสำหรับยกขึ้นข้างบนนะ ครับก็เหลือ ซุ้มเดียวนะครับ เหลืออยู่ซุ้มเดียว ครับอันนี้เห็นชัดๆเลยนะครับนี่กำลัง วางเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้วางรอบข้างนอกนะครับ ฝั่งนู้นวางรอบข้างนอกแล้วแต่นี้ยังไม่ได้วางนี่ก็จะเห็นนะครับชัดเจน อีกสักอาทิตย์ไม่เกิน2อาทิตย์นะครับเก็บว่าน่าจะเสร็จโดยเร็วนะครับ คราวนี้ส่วน ที่ เตรียมไว้นะครับ ทีมบัวด้านล่างนะครับ เตรียมไว้ นี่ก็กำลัง นำ ชิ้นบางส่วนครับก็มา เชื่อมกันนะครับมาเชื่อมกัน ไม่เกิน2อาทิตย์เนาะคุณกล้วย
ครับ
2อาทิตย์น่าจะเสร็จนะครับ ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ก็สาธุนะโมทนาบุญด้วยครับ